สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมข่าวตะวันออกทูเดย์สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบกับข่าวของเราต่อไปครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที พันตำรวจเอกณภัสพงศ์ โคสิทธิ์สุริยมณีผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองชลบุรี มีคำสั่งให้พันตำรวจโทกวินวัฒน์ อารยสุริวงศ์ รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองชลบุรี นำชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองเข้าตรวจสอบหอพักแห่งหนึ่ง บริเวณหลังตลาดรัตนากร เทพประสิทธิ์ พัทยาใต้ หลังจากมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีแรงงานต่างด้าวเข้าพักเป็นจำนวนมาก โดยจากการกระจายกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบ ก็เกิดเหตุชลมุนทันที เนื่องจากแรงงานต่างด้าวเห็นเจ้าหน้าที่ บางรายก็วิ่งหนีกระโดดข้ามกำแพงสูงสองเมตร หลบซ่อนตัวตามป่ารก บางคนวิ่งหนีไม่ทันจึงยอมมอบตัวที่หน้าห้องพักของตนเอง เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปยังด่านตม.พัทยา ระหว่างนั้นพบว่ามีผู้เสียหายคนไทยได้เข้ามาชี้ตัวหนึ่งในแรงงานต่างด้าวที่เคยทะเลาะวิวาทถูกแรงงานต่างด้าวใช้มีดฟันปลายนิ้วนางขวาหลุดหายไป เจ้าหน้าที่ตม.จึงใส่กุญแจมือเพื่อควบคุมตัวไว้ก่อน นายเอผู้เสียหายเผยว่าตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เขาต้องเอามีดมาฟันเพราะตนก็ไม่รู้จัก และไม่เคยมีเรื่องอะไรกับเขา หากวันนั้นถ้าเขาไม่สู้กลับเพื่อป้องกันตัวคงเจ็บหนักมากกว่านี้ พร้อมกับยืนยันไม่ยอมความจะให้ดำเนินคดีถึงที่สุด ทางด้านนายบุญชาวกัมพูชาแรงงานต่างด้าวที่ใช้มีดฟันเผยว่า เมื่อก่อนตนรับจ้างขายไอศครีมโดยเรื่องที่ทะเลาะวิวาทกัน ตอนนั้นมันชุลมุนมากไม่รู้ใครเป็นใครตนจึงได้ใช้มีดฟันไป จากนั้นก็หลบหนีกลับประเทศตนรอให้เรื่องเงียบลงแล้วก็กลับมาไทย ส่วนการหลบหนีเข้าประเทศไทยจะมีคนพาเดินเข้าป่าลัดเลาะเข้าทางช่องทางธรรมชาติข้ามมายังประเทศไทย เมื่อเข้าได้แล้วก็มีคนรอรับและขึ้นรถตู้มาถึงที่พักในพัทยา โดยเสียค่านายหน้าคนละ สี่พัน บาท และตอนนี้ก็ยังไม่มีงานทำ เพราะนายจ้างคนเก่าได้เลิกจ้างไปเนื่องจากตนได้ทะเลาะวิวาทมีคดีติดตัว ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจึงได้ปรับแรงงานต่างด้าวไม่แจ้งที่พัก ยี่สิบ ราย และปรับนายจ้างอีกจำนวน สาม ราย พร้อมกับได้ส่งตัวนายบุญชาวกัมพูชาส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองพัทยาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ท่านสามารถรับชมข่าวสารสถานการณ์ต่างๆจากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ